เควันนี้ก็จะมาสอนมุกนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราสอนให้นะเอาโค้ด แล้วก็ใส่โค้ดนะ เราก็จะกดเข้าไปตัวละครที่เราต้องการ จะใส่โค้ดตัวนี้ตัวนี้ตัวมุกนะ เราเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้เลยชื่ออะไรไม่รู้นะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เราก็ต้องกดตรงนี้ ถ้าจะ copy อะนะ แล้วก็กด copy โอเค ถ้าจะใส่โค้ดเดี๋ยวสอนนะ เข้าไปที่ตัวละครอื่นนะ ตรงนี้ตัวนี้ ตัวที่แบบว่าไม่ได้ใช้อ่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่มเดิมเลย แล้วก็กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ถ้า copy ที่เราส่งให้แล้วนะ เราก็จะกดตรงนี้เลยนะ นี่กดตรงนี้แล้วก็เราก็ต้องกดตรงนี้นะ คลิกไปเลยแปะไปเลยอะ แล้วเราก็เลือกตรงนี้เลยนะ แล้วกดตรงนี้นะ นี่แล้วเราก็จะได้แล้ว นี่เป็นไง แล้วเราก็จะ copy ได้แล้ว แล้วเราก็กดตรงนี้แล้วเราก็จะ copy ได้เลย เย้ บ๊ายบาย เดี๋ยวส่งโค้ดไปให้นะ